สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่กาวาว PODCAST ช่อง PODCAST ย่อยง่าย ที่เราจะเอาเรื่องยากๆมาคุยให้เป็นเรื่องง่ายๆกันนะคะ อยู่กับฟังอีกเช่นเคยค่ะ กลับมาเจอกันใน episode ที่ 9 ของซีรีส์พิเศษ เพื่อนบ้านที่รักและชิงชังกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้ย้อนรอยประวัติศาสตร์กันไปอย่างเข้มข้นในตอนก่อนๆ วันนี้ฟางจะพาทุกคนกลับมาสู่ยุคปัจจุบันค่ะ เวลาเราพูดถึงไทยกับกัมพูชาในวันนี้ เรามักจะนึกถึงภาพการค้าขายที่คึกคัก นักท่องเที่ยวเดินทางข้ามไปมา วัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกัน ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่นไปหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ทุกคนทราบไหมคะว่า ลึกลงไปในพื้นที่ชายแดนกว่า 800 กิโลเมตรนั้น ยังมีภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งที่ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ และเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆ ภารกิจที่ว่านี้ก็คือ การทำให้เส้นเขตแดนของเราชัดเจนในทุกตารางนิ้วค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบทุกแง่ทุกมุมกับหัวข้อที่ว่า ปัญหาชายแดนที่ยังคงอยู่ ความท้าทายในการปักปันเขตแดนค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงปัญหาในปัจจุบัน ฟังอยากจะพาทุกคนย้อนกลับไปทำความเข้าใจ concept ของเขตแดนในอุษาคเนย์กันก่อนค่ะ ในอดีต ดินแดนแถบนี้ไม่ได้มีเส้นขีดแบ่งประเทศที่คมชัดเหมือนในแผนที่โลกที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะคะ เราอยู่กันในระบบที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่า รัฐมณฑลหรือ Mandala System ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ มันเหมือนวงกลมซ้อนๆกันหลายวง โดยมีเมืองหลวงเป็นศูนย์กลางอำนาจ แล้วอำนาจนั้นก็จะค่อยๆแผ่กระจายออกไป เมืองที่อยู่ใกล้อำนาจก็เข้มข้นหน่อย เมืองที่อยู่ไกลออกไปอำนาจก็เจือจางลง เมืองชายขอบบางเมืองอาจจะส่งส่วยให้กับศูนย์กลางอำนาจถึงสองแห่งก็มี ดังนั้น เขตแดนในยุคนั้นจึงไม่ใช่เส้น แต่เป็นพื้นที่คาบเกี่ยว หรือ buffer zone ที่มีความยืดหยุ่นสูงมากค่ะ จนกระทั่งการมาถึงของมหาอำนาจตะวันตกในยุคล่าอาณานิคมค่ะ โดยเฉพาะฝรั่งเศสที่เข้ามามีอิทธิพลในอินโดจีน คอนเซปต์เรื่องรัฐชาติสมัยใหม่แบบตะวันตก ที่ทุกประเทศต้องมีขอบเขตที่ชัดเจน มีเส้นเขตแดนที่แน่นอน ก็ถูกนำมาใช้กับสยามและดินแดนโดยรอบ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราต้องเริ่มขีดเส้นบนแผนที่อย่างจริงจังค่ะ และนั่นก็นำมาสู่สนธิสัญญาหลายฉบับระหว่างสยามกับฝรั่งเศสค่ะ โดยฉบับที่มีความสำคัญมากๆ กับเรื่องเขตแดนทางบกกับกัมพูชา ก็คืออนุสัญญา คศ 1904 หรือพุทธศักราช
1847 และสนธิสัญญา คศ 1907 หรือพุทธศักราช 2458 หัวใจของอนุสัญญาปี 1904 ก็คือ การตกลงใช้หลักการสันปันน้ำหรือ Watershed Line เป็นเส้นเขตแดน ซึ่งเป็นหลักการที่เป็นสากลและมีความชัดเจนทางภูมิศาสตร์มากๆค่ะ แต่ในทางปฏิบัติเพื่อแลกกับการที่ฝรั่งเศสถอนห่างจากจันทบุรี สยามเราก็ต้องยกดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขง คือแขวงชัยบุรี และจำปาสัก รวมถึงดินแดนที่เป็นจังหวัดตราดในปัจจุบัน ให้ฝรั่งเศสไปก่อน ต่อมาในสนธิสัญญา 1907 สยามเราก็ได้จังหวัดตราดและเกาะต่างๆ คืนมาค่ะ แต่ก็ต้องแลกกับการยกดินแดนพระตะบอง เสียมราฐ และศรีโสภณ ให้ไปอยู่ในความดูแลของฝรั่งเศสแทน และในสนธิสัญญานี้เองค่ะ ที่มีการตั้งคณะกรรมการปักปันเขตแดนร่วมกันขึ้นมา เพื่อเอาหลักการสันปันน้ำที่ตกลงกันไว้ไปทำเป็นแผนที่จริงๆ และนี่คือจุดกำเนิดของแผนที่แนบท้ายฉบับที่ 1 หรือ Annex 1 Map ที่กลายเป็นประเด็นสำคัญในกรณีพิพาทปราสาทพระวิหารที่เราเคยคุยกันไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า รากของปัญหาเขตแดนในปัจจุบัน มันมีที่มาจากกระบวนการเปลี่ยนถ่ายจากแนวคิดขัณฑสีมาแบบโบราณ มาสู่เส้นเขตแดนแบบตะวันตก ที่เกิดขึ้นภายใต้แรงกดดันทางการเมืองในยุคอาณานิคมนั่นเองค่ะ
เวลาผ่านไป100กว่าปี เมื่อกัมพูชาผ่านพ้นจากสงครามกลางเมือง และเริ่มมีเสถียรภาพ ความจำเป็นในการจัดการปัญหาเขตแดนที่ค้างคาอยู่ให้เสร็จสิ้นก็มากขึ้น ทั้งสองประเทศจึงได้ลงนามในเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งค่ะ นั่นคือ บันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจ และจัดทำหลักเขตแดนทางบกพศ 2543 หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า MOU ปี 43 MOU ฉบับนี้คือธรรมนูญในการทำงานของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา หรือ JBC เลยค่ะ สาระสำคัญของมันคือ ทั้งสองฝ่ายจะยึดถืออนุสัญญาสยามฝรั่งเศสปี 1904 และสนธิสัญญาปี 1907 พร้อมแผนที่ที่เกี่ยวข้องเป็นพื้นฐานในการทำงาน และจะร่วมกันสำรวจเพื่อจัดทำหลักเขตแดนให้เสร็จสิ้น การทำงานของ JBC ไม่ใช่แค่การประชุมกันในห้องแอร์นะคะ แต่มันมีคณะทำงานย่อยฝ่ายเทคนิค ที่ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่ วิศวกรสำรวจ และเจ้าหน้าที่ทหารของทั้งสองฝ่าย ที่ต้องลงพื้นที่จริง ๆ ค่ะ กระบวนการของพวกเขาก็คือ 1. ศึกษาเอกสารและแผนที่ ทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง 2. ลงพื้นที่สำรวจภูมิประเทศจริง เพื่อหาจุดอ้างอิงร่วมกัน 3. คำนวณและกำหนดจุดที่จะปักหลักเขตแดน ซึ่งต้องเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย และ 4. สร้างหลักเขตแดนถาวรขึ้นมา ซึ่งเราจะเห็นเป็นเสาสีขาวๆตามแนวชายแดนนั่นแหละค่ะ ฟังสี่ขั้นตอนดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงมันยากมาก โดยเฉพาะในขั้นตอนที่ 3 คือการหาจุดที่ยอมรับร่วมกัน เพราะอย่างที่เล่าไปตอนต้นค่ะ หลักฐานมันขัดกันเอง สันปันน้ำตามธรรมชาติ vs เส้นในแผนที่ ฟังจะขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ สมมุติในพื้นที่ A สันปันน้ำตามธรรมชาติบนยอดเขาบอกว่า เส้นเขตแดนควรจะอยู่ตรงนี้ แต่เส้นที่ขีดไว้ในแผนที่100 ปีก่อน ดันลากเบี่ยงไปอีกทางหนึ่งเป็นระยะทาง 500 เมตร คำถามคือเราจะยึดอะไร ฝ่ายไทยก็จะบอกว่าต้องยึดสันปันน้ำสิ เพราะเป็นหลักการที่ตกลงกันไว้แต่แรกและเป็นหลักสากล ส่วนฝ่ายกัมพูชาก็อาจจะบอกว่า ก็ต้องยึดแผนที่สิ เพราะมันเป็นเอกสารที่ทำขึ้นมารับรองสนธิสัญญา ความเห็นที่ไม่ตรงกันนี้ทำให้เกิดพื้นที่พัฒนาร่วมกันเป็นการเฉพาะขึ้นในหลายจุด ก็คือพื้นที่ทับซ้อนที่ยังตกลงกันไม่ได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สื่อเคยนำเสนอ เช่น บริเวณกลุ่มปราสาทตะเมือนทม ตะเมือนโต๊ด และตะเมือนบานย้อยที่ตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน และเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายยังต้องเจรจากันอย่างระมัดระวัง ความช้าของกระบวนการยังมาจากความละเอียดของงานด้วยนะคะ การจะปักหลักเขตได้หนึ่งหลัก ต้องมีการสำรวจและรับรองร่วมกันในทุกขั้นตอน ลองนึกภาพการทำงานในป่าทึบ หรือบนภูเขาสูงชันสิคะ มันเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งความอดทน ความเชี่ยวชาญ และที่สำคัญที่สุดคือความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างเจ้าหน้าที่ภาคสนามของทั้งสองฝ่าย ซึ่งจากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ที่เคยลงพื้นที่ พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากนะคะ ทำงานร่วมกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน แต่พอถึงจุดที่ต้องตัดสินใจในระดับนโยบาย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วพื้นที่ทับซ้อนเล็กๆ น้อยๆ มันส่งผลกระทบอะไรมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบคือ มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ เพราะเส้นเขตแดนที่ยังไม่ชัดเจน มันสร้างปัญหาในชีวิตจริงของผู้คน ฟังขอเรียกส่วนนี้ว่า ชีวิตในแดนสีเทาค่ะ ลองนึกถึงชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านี้มานาน บ้านของเขาอาจจะอยู่ในฝั่งที่ไทยอ้างสิทธิ์ แต่ที่นาของเขาอาจจะอยู่ในฝั่งที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์ เขาต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของทั้งสองฝั่ง เวลาลูกหลานจะแจ้งเกิด หรือจะไปโรงเรียน มันก็เกิดความสับสนอลหม่านไปหมด นี่คือปัญหาสิทธิมนุษยชนที่ซ่อนอยู่ ต่อไปคือสงครามทรัพยากรเงียบค่ะ เรื่องแรกคือน้ำค่ะ ลำน้ำหลายสายเป็นเส้นเขตแดนตามธรรมชาติ เช่นลำน้ำสงาในแถบอีสานใต้ การบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร จะทำยังไงถ้าเขตแดนยังไม่ชัดเจน การสร้างฝายหรืออ่างเก็บน้ำอาจกลายเป็นประเด็นระหว่างประเทศได้ทันที เรื่องที่2คือป่าไม้ค่ะ เทือกเขาพนมดงรักที่ทอดยาวเป็นแนวชายแดน เป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก พื้นที่ที่ยังเป็นสีเทาอยู่ กลายเป็นช่องโหว่ให้เกิดปัญหาการลักลอบตัดไม้ และล่าสัตว์ข้ามแดนได้ง่ายขึ้น เพราะการบังคับใช้กฎหมายทำได้ยาก และเรื่องที่ 3 ที่อาจจะไกลตัวหน่อยแต่สำคัญมากในอนาคต คือทรัพยากรใต้ดิน ทั้งแร่ธาตุและปิโตรเลียม แม้จะยังไม่มีการสำรวจจริงจัง แต่ถ้าวันหนึ่งมีการค้นพบทรัพยากรมีค่าในพื้นที่ทับซ้อน มันอาจจะกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีของความขัดแย้งได้เลยค่ะ นอกจากนี้ปัญหาเขตแดนยังเป็นประเด็นที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ง่ายมากด้วยนะคะ ในช่วงที่การเมืองภายในของประเทศใดประเทศหนึ่งร้อนแรง การปลุกกระแสชาตินิยมโดยใช้เรื่องเขตแดนเป็นตัวกระตุ้น ก็เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต และเป็นความเสี่ยงที่ยังคงมีอยู่เสมอค่ะ
เมื่อเราเห็นภาพความซับซ้อนทั้งหมดแล้ว คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเราจะเดินไปข้างหน้ากันอย่างไร ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการหลายท่าน มองว่าการยึดติดอยู่กับใครถูก ใครผิด อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด แต่ควรมองไปที่ผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ มีแนวคิดหลายอย่างที่ถูกเสนอขึ้นมานะคะ เช่น การเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าตามแนวชายแดนให้มากขึ้น หรือแนวคิดเรื่องพื้นที่พัฒนาร่วม หรือ Joint Development Area หรือ JDA ซึ่งเป็นโมเดลที่ไทยเคยประสบความสำเร็จกับมาเลเซีย ในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลมาแล้ว แนวคิดนี้คือแทนที่จะเถียงกันว่าพื้นที่เป็นของใคร ก็มาตกลงกันว่าจะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในพื้นที่นั้น ร่วมกันและแบ่งปันผลประโยชน์กันอย่างลงตัวได้อย่างไร หรือในพื้นที่ที่มีโบราณสถานร่วมกัน ก็อาจจะพัฒนาเป็นเขตมรดกทางวัฒนธรรมข้ามแดน หรือ Transboundary Heritage Site เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ร่วมกันไปเลย แต่อย่างไรก็ตามแนวคิดเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีความไว้วางใจทางการเมืองในระดับสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งสองรัฐบาลต้องร่วมกันสร้างขึ้นมาค่ะ สุดท้ายนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นความหวังที่จับต้องได้มากที่สุด ก็คือการที่กลไก JBC ยังคงเดินหน้าทำงานต่อไปค่ะ แม้มันจะช้า แม้มันจะยาก แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าทั้งไทยและกัมพูชา ยังคงยึดมั่นในแนวทางการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีและการเจรจา ซึ่งนี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดค่ะ
เรื่องราวของเส้นเขตแดนสอนให้เรารู้ว่า ประวัติศาสตร์ส่งผลต่อปัจจุบันมากกว่าที่เราคิด และเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นบนแผนที่ สามารถสร้างผลกระทบที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนในชีวิตจริงของผู้คน การเดินทางเพื่อขีดเส้นนี้ให้จบอาจจะต้องใช้เวลาอีกยาวนาน แต่ปลายทางของมันไม่ใช่แค่มีหลักเขตแดนที่สมบูรณ์ แต่คือการมีเพื่อนบ้านที่อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติและยั่งยืนค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของกาวา PODCAST ใน episode ที่ 9 นี้ค่ะ ฟังหวังว่าการพูดคุยเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของชายแดนไทยกัมพูชาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ฟังต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า ที่เราจะนำเรื่องราวสนุกๆ แต่แฝงไปด้วยสาระแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันอีกแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ